การพูดแบบเซนวันนี้คือวันที่13พฤศจิกายน2563ผมอาจารย์คัมพีปรีชายานก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็คงเป็นหัวเรื่องเดิมนะครับที่ชื่อปริศนาธรรมโกงอันหรือโกอานนะครับวันนี้ก็ุข้อ45 ถึงห้นะครับ45่สิบห้ถึงห้พูดมาแล้ว45ข้อวันนี้ก็ข้อโทษครับข้อ46ถึงถึงห้นะครับ10ข้อพูดมาวันละสิข้อ10ข้อนะครับเป็นกงอันปริศนาธรรมจากการรวบรวมมาจากปริศนาธรรมหรือ อโกอานที่อาจารย์เซนในอดีตได้ได้ไดรวบรวมไว้พูดไว้นะครับผมก็มาเพิ่มเติมดัดแปลงแก้ไขนะครับเพื่อให้อ่านเข้าใจง่ายขึ้นขึ้นนะครับก็รวมแล้วประมาณ500ข้อโดยประมาณนะครับก็จะพูดวันละ10ข้อ10ข้อเผื่อว่าท่านผู้ใด ฟังแล้วเกิดกระตุกจิตกระชากใจจิตลุกโผลงโผลงถือว่าจบพรหมจรรย์อยู่จบหรือว่าจบกระบวนการนะครับาตามที่ชาวพุทธนิกายทยาะชาหรือเซนได้ได้ได,ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาว่าต้องกระตุกจิตกระชากใจด้วยด้วยคำพูดด้วยถ้อยคำด้วยภาษานะครับไม่ว่าภาษาอัน พูดหรือภาษาเขียนเมืม่อกระตุก,กจิตกระชากใจจิตลุกโพรงโพรงแล้วถือว่าเป็นการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดอนุตตรสัมปวิยานนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอเป็นข้อที่46ข้อ46เนี่ยใช้ชื่อว่าจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่านะครับก็สี่ เมื่อวานก็เป็นตอนที่หนึ่งของบอกจุมองดูโลกความว่างเปล่านะครับทบทวนของเก่าเมื่อวานนิดหนึ่งข้อ4ี่สีสมาว่าจงดูโลกเป็นของว่างเปล่าผู้ที่หวาดกลัวต่อความตายหรือหวาดกลัวความเจ็บป่วยล้วนแต่เกิดจากความคิด ที่ติดยึดในอัตตาตัวตนว่ามีตัวตนของตนที่เจ็บป่วยและตัวตนที่ตายจริงซึ่งจะส่งผลให้จิตของเราโลเลไล้ความเชื่อมั่นและยิ่งเล่าร้อนที่จะนำพาตนเองให้พ้นทั้งความเจ็บป่วยและความตายก็ยิ่งทำให้เขาเพิ่มความทุกขเวทนามากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็ไม่อาจจะหลีกหนีความเจ็บป่วยและไม่อาจจะหนีความตายไปได้หมายถึงไม่อาจจะหลีกเลี่ยงความตายและความเจ็บป่วยตามสมมุติได้นะครับนี่คือตอนที่หนึ่งของจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่านะครับตอนที่สองจงมองดูโลกแห่งความว่างเปล่าว่าดังนี้นะครับ ทั้งความเจ็บป่วยและความตายที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วความเจ็บป่วยและความตายที่คนหลงหวาดกลัวนั้นเนื่องเพราะเห็นว่ามีร่างกายและมีจิตใจหากเกิดจากความเห็นใหม่ว่าร่างกายไม่มีจิตใจก็ไม่มีความเจ็บป่วยและความตายก็ไม่มีเป็นการใช้ภาษาหรือสมมุติว่าป่วยและตายผู้ที่เข้าใจเช่นนั้น หรือผู้ที่เข้าใจเช่นนี้นะครับเขจะพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดดังที่พระพุทธองค์ตรัสแก่โมคราชะว่าจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าความตายหรือมัจจุราชก็จะหาเธอไม่พบนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้จัดไว้ในสมัยพุทธกาลกับพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระโมคราชะนะครับ โมคราชหรือโมคราชะว่าจงมองดูโรคเป็นของว่างเปล่าความตายมัจจุราชก็จะหาเธอไม่พบเอาละครับก็ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความเพราะว่าเป็นการเป็นเป็นความเอ่ออะไรเป็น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 ภาษาที่ อ่านแล้วก็เข้าใจได้ทันทีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายต่อไปข้อ47ไม่มีผู้บรรลุและผู้ไม่บรรลุก็ไม่มีออผู้ใดยึดมั่นต่อการปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบผู้นั้นคิดรวงแต่งว่าตนสามารถปฏิบททัติธรรมจนหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และสามารถปฏิบัติทำสู่การตรัสรู้เป็นพุทธ,ธะซึ่งล้วนแต่เป็นความพลาดออกนอกทางเพราะไม่มีสิ่งใดและไม่มีใครที่จะบรรลุอะไรอีกทั้งการตรัสรู้หรือการรู้แจ้งก็เป็นภาษาสมมุติเท่านั้นแท้จริงแล้วไม่มีใครหลุดพ้นและไม่มีใครไม่หลุดพ้นจากอะไรหรือไม่มีใครบรรลุหรือไม่บรรลุอะไร กานั้นผู้ที่คิดว่าตนสัตรู้แล้วหรือบรรลุแล้วเขาก็จะหุบปากเงียบกริบโดยไม่โอ้อวดว่าเขาได้บรรลุและสัตรู้อะไรขั้นไหนแต่อย่างใดเลยนะครับไม่มีผู้บรรลุไม่มีธรรมที่บรรลุและผู้ไม่บรรลุก็ไม่มีผู้ที่บรรลุก็ไม่มี หรือจะพูดอีกนัยยะหนึ่งผู้บรรลุก็ไม่ใช่ผู้ไม่บรรลุก็ไม่ใช่มันมันเป็นภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจริงอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับอืมเพราะฉะนั้นอ่จึงบอกว่าผู้ที่ยึดมั่นต่อการปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบผู้นั้นคิดปรุงแต่งว่าตนสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรพ้นจากความทุกข์ตั้งปวงเนี่ยนี่คือความคิดปรุงแต่งคิดเอาเองนะครับ ว่าจะบรรลุธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนพ้นทุกมันไม่มีทุกมีสุขที่ไหนมันคิดเอาเองอ่ะอตั้งขึ้นมาให้เป็นทุกมันก็ทุกตั้งให้เป็นสุขมันก็เป็นสุขน,นี่แหละที่บอกว่าถ้าไม่สร้างสิ่งใดให้ใจทุกมันก็สุขสุดแสนมาแทนที่แต่คนทนไม่ไหวเพราะใจมีเป็นทุกทุกทีเพราะมีใจออหรือถ้าไม่สร้างสิ่งใดใจก็ว่างอย่าได้สร้างสิ่งใดให้ใจลง มันว่างมาแต่เดิมเติมไม่ลงยาวหลงไปล่างหลงกันอีกเลยนี่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นออและสามารถไปทำสู่การตรัสรู้เป็นพุทธ,ธะซึ่งล้วนแต่เป็นความพลาดออกนอกทางเพราะไม่มีสิ่งใดและไม่มีใครที่จะบรรลุอะไรอีกทั้งการตรัสรู้หรือการรู้แจ้งก็เป็นภาษาสมมุติเท่านั้นแท้จริงแล้ว ไม่มีใครหลุดพ้นและไม่มีใครไม่หลุดพ้นจากอะไรหรือไม่มีใครบรรลุหรือไม่บรรลุอะไรกันั้นผู้ที่คิดว่าตนบรรลุแล้วหรือบรรลุจัดสรุแล้วหรือบรรลุแล้วเขาก็หุบปากเงียบโดยไม่โอ้อวดว่าเขาได้บรรลุและจัดสลุอะไรขั้นไหนแต่อย่างใดน,นะครับนี่คือข้อ47่ที่ชื่อไม่มีผู้บรรลุและไม่มีผู้ผไม่บรรลุ ก็ไม่มีต่อไปข้อ48จิตก่อนการคิดปรุงแต่งจิตก่อนการคิดปรุงแต่งของผู้คนทั้งปวงเหมือนกันนี่คือธรรมชาติที่แท้ที่เป็นแกนสารของทุกสิ่งในจักรวาลสรรพสิ่งในจักรวาลทั้งหมดกลายเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นก็คือสัตว์โลกต้นไม้ภูเขาแม่น้ำเมฆมนุษย์ ล้วนแต่เป็นเอกภาพเดียวกันนี่คือเอกภาพของจักรวาลจิตเป็นที่หนึ่งเดียวกับจักรวาลคือจิตก่อนการคิดจิตเดิมแท้คือจิตก่อนการคิดปรุงแตง่งเมื่อจิตไม่คิดปรุงแตง่งหรือสภาวะแห่งความไม่คิดก็ไม่มีถ้อยคําหรือไม่มีคําพูดก็จะประจักษ์แจ้งความจริงแท้ของจิตว่าคือ ว่าก็ไม่ใช่จิตก็ไม่มีถ้อยคำหรือภาษาไม่มีถ้อยคำหรือไม่มีคำพูดก็จะประจักษ์แจ้งความจริงแท้ของจิตว่าก็ไม่ใช่จิตมันเป็นเพียงชื่อที่อุปโลกหรือตั้งขึ้นมันถูกสร้างโดยความ มันถูกสร้างโดยความคิดปรุงแต่งถ้ากระจัดความคิดปรุงแต่งออกไปจิตก็ไม่ใช่จิตอีกต่อไปเช่นเดียวกับความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นปริศนาธรรมข้อที่48จิตก่อนการคิดก็คือจิตเป็นหนึ่งเดียวจากกรวานนั่นเองนะครับ คือจิตหนึ่งเดียวจากรวาลจัจากรวาลก็มีแต่ความว่างน,นะครับหรือสุญญาตานะครับต่อไปข้อที่49สปปรรพสิ่งคือสุญญาตาสารฐาแห่งสปปรรพสิ่งคือสุญญาตาหรือความว่างคือความไร้สภาวะไร้ลักษณะแห่งสปปรรพสิ่ง ความว่างเปล่าคือสิ่งสมบูรณ์มันเป็นสภาวธรรมที่ไม่มีชื่อมันไม่มีรูปไม่มีถ้อยคําสำหรับกล่าวขานเมื่อเราเข้าถึงหรือตระหนักชัดต่อความว่างว่าไล่สภาวะและไล่ลักษณะหรือสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเองที่เรียกว่าตัดถาตาแต่ผู้ทุชนไปยึดติดอยู่กับชื่อและรูปรักษ์ทำให้ชีวิตดำเนินไปตามเส้นตรงของเวลา คืออดีตปัจจุบันและอนาคตชีวิตจึงเวียนเกิดเวียนตายตามสมมุติหรือชีวิตด,ดําเนินอยู่ในวัฏสงสารทั่วครับในอยู่ในสังสารวัฏชีวิตจึงดํารงอยู่ในปัญหาอยู่กับปัญหาในโลกมายานั่นก็หมายความว่าชีวิตก็ไลชีวิตเช็คความตายก็ไลความตาย นั่นก็หมายความว่าแท้จริงแล้วชีวิตก็หลายชีวิตเช่นเช่นความตายก็หลายความตายคือไม่มีใครตายไม่มีใครเกิดนะครับพูดเอาเป็นภาษาว่ามีเกิดมีตายมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอัน,นี้ก็เป็นภาษาพูดนะครับแท้จริงแล้วไม่ได้มีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่มีสิ่งใดอุบัติขึ้นไม่มีสิ่งใด พัฒนาไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างมันเป็นอนัตตาคือไม่ได้เป็นอะไรทั้งหมดนะครับนี่คือสปปรรพสิ่งเป็นสุญญาตาหรือเป็นอนัตตาครับคือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะนะครับความว่างเปล่าคือสิ่งที่สมบูรณ์มันเป็นภาวะที่ไม่มีชื่อมันไม่มีรูปไม่มีถ้อยคำสำหรับรกล่าวขาน เมื่อเราเข้าถึงหรือตระหนักชัดต่อความว่างว่าไร้สภาวะไร้ลักษณะนะครับว่าว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะหรือว่างจากและภาวะและว่างจากลักษณะนะครับ รรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเองนะเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละแต่ผูุ้ชนไปยึดอยู่กับชื่อและรูปลักษณ์ทำให้ชีวิตดำเนินไป,ไปตามเส้นตรงของเวลาอาดีตปัจจุบันอนาคตชีวิตจึงเวียนเกิดเวียนตายตามสมมติหรือชีวิตดำเนินอยู่ในสังสารวัฏรชีวิตจึงดำรงอยู่กับปัญหาในโลกมายานั่นก็หมายความว่าแท้จริงแล้ว ีวิตก็้ายชีวิตเช็นเช่นความตายก็้ายความตายออนี่นะครับคือสรรพสิ่งคือสุญญตานะครับต่อไปข้อที่50โลกทัศน์และชีวทัศน์ที่ถูกต้อง การดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกหากเพ่งพินิษโลกด้วยปัญญาระดับเหตุผลหากดำเนินชีวิตของผู้คนหากโทษครับการดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกหากเพ่งพินิษ์โลกด้วยปัญญาระดับเหตุผล ก็จะให้ค่าให้ความหมายว่าแต่ละชีวิตดำเนินชีวิตไปตามสมมุติของชาวโลกผู้คนจำนวนน้อยที่เห็นว่าอยู่ในโลกมายาถ้าเรามองโลกด้วยปัญญายาณก็จะเห็นแจ้งว่าสปปรรพสิ่งดำรงอยู่ตามสมมุติของชาวโลกและยังเห็นว่าแจ้งอีกว่าทุกชีวิตไม่ได้ดำรงภาวะตามสมมุติแต่อย่างใดหากแต่สปปรรพสิ่งดำรงอยู่เช่นนั้น นี่คือความจริงที่เหนือความจริงนี่นะครับความจริงที่เหนือความจริงการดำเนินชีวิตของผู้คนนะครับนี่คือชีวทัศน์ที่ถูกต้องคือถูกต้องว่าด้วยการมองปัญญามองดูโลกด้วยปัญญายานนะครับก็จะเห็นแจ้งว่าสรรพสิ่งำดำรงอยู่ตามสมมุติของชาวโลก และยังเห็นแจ้งอีกว่าทุกชีวิตไม่ได้ดำรงสราวะตามสมมุติแต่อย่างใดหากแต่สัพพชีวิตเอาอยู่เช่นนั้นตัดฐาตานะนี่คือความจริงที่เหนือความจริงนะครับต่อไปข้อที่51ข้อ51ชื่อว่า โพธิไม่แตกต่างกับกิเลสโพธิไม่แตกต่างกับกิเลสนะครับโพธิคือปัญญาญาแห่งจิตซึ่งเป็นชื่อเรียกธรรมชาติเดิมแท้ของจิตโพธิคือสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตความหมายก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์ และจิตของสัตว์โลกล้วนมีพุทธ,ธะ,ะหมายถึงทุกสรรพชีวิตมีโพธิหรือพุทธ,ธภาวะหรือมีปัญญา,ยาอยู่พร้อมแล้วแต่เพราะจิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายถูกกิเลสกิเลสก็คือความคิดปรุงแต่งนะครับที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งหอหุ้มไว้ทําให้หบทบังโพธิหรือปัญญาเสียสิ้นจิตเดิมแท้ก็เปลี่ยบเหมือนดวงจันทร์บนท้องฟ้า บางเวลามีเมฆที่เปรียบเสมือนกิเลสมาบดบังถึงกขนั้นดวงจันทร์ก็ยังมีแสงอันเจิดจ้าตลอดเวลาออโพธิไม่ต่างกับกิเลสนะครับโพธิก็คือปัญญายาณแห่งจิตเรีกว่าโพธิซึ่งก็เป็นชื่อเรียกตามธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตหมายความหมายก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์และจิตสัตว์โลกล้วนมีพุทธ,ธะหมายถึงทุกสรรพชีวิตมีโพธิหรือพุทธภาวะหรือมีปัญญาญาณอยู่พร้อมแล้วแต่เพราะจิตมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายถูกกิเลสที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งห่อหุ้มไว้จึงทำให้บทบางโพธิหรือปัญญาญาณเสียสิ้น จิตเดิมแท้ก็เปรียบเสมือนดวงจันทร์บนท้องฟ้าบางเวลามีเมฆที่เปรียบเสมือนกิเลสมาบดบงังถึงกระนั้นดวงจันทร์ก็ยังคงมีแสงเจิดจ้าตลอดเวลานะครับต่อไปข้อที่52สภรรสภาวะธรรมแหง่งจิตที่มีอวิชชาสภาวะธรรมแห่งจิตที่มีอวิชชา เมื่อใดจิตบังเกิดมีอวิชชาหรือความไม่รู้อวิชชาก็จะบทบังจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็จะสูญเสียความสว่างสวยัยหมายถึงจิตเดิมแท้สูญเสียปัญญาญาณหรือจิตเดิมแท้สูญเสียโพธิอย่างฉับพลันนั่นก็คือเมื่อจิตคิดปรุงแต่งอุบาทขึ้นกับจิตเดิมแท้แม้เพียงชั่วครู่หรือชั่วขณะในเวลาหนึ่งใดก็จะทำให้จิต เดิมแท้สูญเสียสภาวะแห่งพุทธะนี่คือข้อ52ที่ชื่อสภาวะธรรมแห่งจิตที่มีอวิชชานะครับเมื่อใดจิตเกิดมีอวิชชาคือความไม่รู้อวิชชาก็จะบ,บดบังจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็จะเสียความสว่างสวยัยสู่ความมืดบอดนะครับ หมายถึงจิตเดิมแท้สูญเสียปัญญายารหรือจิตเดิมแท้สูญเสียโพธิอย่างฉับพลันนั่นก็คือเมื่อจิตปรุงแต่งอุบัาิขึ้นจิตเดิมแท้กับจิตเดิมแท้แม้เพียงชั่วครู่หรือชั่วขณะในเวลาใดเดเวลาหนึ่งก็จะทําให้จิตเดิมแท้สูญเสียสภาวะแห่งพุทธโอเคนะครับต่อไปข้อที่53ชื่อว่า จิตเดิมแท้และเจตสิกเจตสิกค,คือสิ่งที่ดำรงอยู่คู่กับจิตเดิมแท้จิตเจตสิกหมายถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมาชาติของจิตประกอบด้วยความรู้สึกความคิดความจำและการรับรู้จิตและเจตสิกเปรียบเสมือนคลื่นกับน้ำน้ำกับคลื่นเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อมีลมเกิดขึ้นทำให้น้ำมีคลื่น เมื่อลมสงบขึ้นก็หายไปน้ำก็ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิมเช็เช <Taking S 1> mm ่น hmm. ความมืดกับความสว่าง mm hmm. เมื่อความว่างปรากฏแสงเจิดจ้าความมืดก็หายไปหากเมื่อใดความมืดหายไปความสว่างก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันความมืดกับความสว่างจึงเป็นสิ่งเดียวกันที่มิอาจแบ่ง ที่ไม่อาจแยกออกจากกันได้ออมืดกับสว่างเป็นสิ่งเดียวกันนะครับออหมายถึงจิตเดิมแท้และเจตสิกเ,ออเจตสิกคือสิ่งที่ดำรงอยู่กับจิตเดิมแท้จิตเจตสิกหมายถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติของจิตประกอบด้วยความรู้สึกความคิดความจำความรับรู้คือเวทนาสัญญาทังขานวิญญาณนั่นเองนะครับ จิตและเจตสิกเปรียบเสมือนคลื่นกับน้ําน้ํากับคลื่นเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อมีลมเกิดขึ้นทําให้น้ํามีคลื่นเมื่อลมสงบคลื่นก็หายไปน้ำก็ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิมเช่นเช่นความมืดกับความสว่างเมื่อความว่างปรากฏแสงเยืดนก้าความมืดก็บด้วยความสว่างนะครับ ความสว่างปรากฏแสงเจือจ้าความมืดก็หายไปเมื่อใดความมืดหายไปความสว่างก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันความมืดกับความสว่างจึงเป็นสิ่งเดียวกันที่แยกออกจากกันมมิได้นะครับโอเคต่อไปข้อที่54ชื่อว่าอิสระภาพที่แท้จริงจิตหากจิต ยังไม่บรรลุถึงการรู้แจ้งก็จะรู้สึกก็จะรู้หรือเห็นผิดต่อสปปรรพสิง่งคือเห็นผิดว่าสปปรรพสิ่งมีความแตกต่างกันซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งตามสมมุติตามปกติของปุถุชนถ้าบรรลุการรู้แจ้งแล้วจิตก็จะเห็นแจ้งต่อสปปรรพสิง่งว่าสปปรรพสิ่งเป็นเอกภาพเดียวกัน เมื่อใดจิตพ้นจากการแบ่งแยกสรรพสิ่งบนโลกก็จะมีลักษณะและสภาวะอย่างเดียวกันซึ่งก็จะส่งผลให้จิตของเราสามารถที่จะเข้าถึงอิสราภาพได้คืออิสราภาพนั่นก็คือว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะ ซึ่งจะส่งผลให้จิตของเรานะครับนั่นก็คือว่างจากลักษณะว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะซึ่งจะส่งผลให้จิตของเราสามารถที่จะเข้าถึงนิอิสระภาพที่แท้คืออิสราภาพที่จะไม่เป็นทาตของสิ่งใดน,นะครับนี่เรียกว่าอิสราภาพที่แท้หักจิตยังไม่บรรลุ ถึงการรู้แจ้งก็จะรู้แจ้งหรือเห็นผิดต่อสปปรรพสิ่งคือเห็นผิดว่าสปปรรพสิ่งมีความแตกต่างกันซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งตามปกติของปุถุชนถ้าบรรลุการรู้แจ้งแล้วจิตก็จะเห็นแจ้งต่อสปปรรพสิ่งว่าสปปรรพสิ่งเป็นเอกภาพเดียวกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวลวดไม่มีการแบ่งแยก นี่แบ่งแยกเนี่ยมันความคิดปรุงแต่งมันแบ่งขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นบุญเป็นบาปเป็นแข็งเป็นอ่อนเป็นยาวเป็นสั้นนะครับแท้จริงแล้วมันไม่มีสิ่งคู่หรือทวิรักนะครับเอาละครับข้อสี่สิบห้าสิบสี่ผ่านไปนะครับต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือจิตนะครับพ้นจากสภาวะ ทุกแลสุขหัวข้อที่ฮาติาจิตพ้นจากสภาวะทุกข์และสุขผู้ที่จิตมีอิสราภาพอย่างสมบูรณ์แม้ชีวิตดำรงอยู่ตามปกติต่อไปก็ไม่ดีใจหรือแม้ความตายจะเบังเกิดขึ้นอย่างฉับพลันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะตระหนักรู้ด้วยปัญญาญาณว่าไม่มีคนเกิดมาและไม่มีคนตายไปมีแต่เพียงคนเกิดคนตายตามสมมุติเท่านั้นเมื่อความตายมาถึงจึงไม่เกิดทุกขเวทนาหรือไม่วันปร้นคึงใดๆจิตพ้นไปจากความทุกขและความสุขทั้งปวงผู้ที่มีภาวะเช่นนี้คือผู้ที่ดำรงที่จิตด,ดำรงอยู่เหนือ ทุกเหนือสุขทั้งปวงนะครับนี่คือคำสอนที่ใกล้เคียงกับเสรลวาทน,นะครับที่ว่าจิตพ้นจากภาวะสุขและทุกข์แท้จริงแล้วจิตก็ไม่ใช่จิตทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์นะครับแต่เราก็สมมุติเรียกว่าจิตสมมุติเรียกว่าทุกสุขนะครับผู้ที่จิตมีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ก็เป็นภาษาที่นำมาใช้เพื่อสือ่อความหมายนะครับ แท้จริงแล้วจิตก็ไม่ใช่จิตอิสระภาพอะไรก็มันก็ไม่มีท่านั้นหละครับเรเรียกขึ้นมาสมมุติขึ้นมาเพื่อสื่อสารสื่อความหมายการชั่วขณะนะครับให้เข้าใจด้วยแม้ชีวิตดำรงอยู่ตามปกติต่อไปก็ไม่ดีใจหรือแม้ความตายจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะระหนักรู้ด้วยปัญญาญาณว่าไม่มีคนเกิดมาและไม่มีคนตายไปมีแต่ เพียงคนเกิดคนตายตามสมมติเท่านั้นเมื่อความตายมาถึงจึงไม่เกิดทุกขเวทนาหรือไม่หวั่นพรั้นพลึงใดๆจิตพ้นไปจากทุกขและสุขทั้งปวงผู้ที่มีภาวะเช่นนี้คือผู้ที่จิตดำรงอยู่เหนือสุขเหนือทุกขนะครับตามสมมุติของชาวโลกซึ่งก็เป็นหลักคําสอนของชาพุทธเทรวาดนะครับเอาละครับ ผมก็ได้อ่านมาสิบหัวข้อ,อก็ขอจบเพียงท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็มาต่อข้อที่ห้าสิบหอีกสิบข้อนับไปจากห้าสิบหนะครับก็ถึงห4สิี่หก้าวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับจึงขอยุติเพียงแค่นี้ท่านผู้ใดจะ สอบถามจะพูดคุยสนทนามีปัญหาข้อสงสัยประการใดหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับในรายการพูดแบบเซนโทรมหาผมที่หมายเลข089126 0689นะครับและ02513 3279และ0 2 9 0 2นะครับ939นะครับ 9397 466ครับเอาละครับวันนี้ก็ขอ,อยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ